สามเหตุผลครับทำไมต้องจ่ายเงินมาซื้อโช้ค KONI ด้วยเรามาติดตามกันครับ สำหรับ A เหตุผลจริงๆมีหนึ่งเดียวคือคุ้มค่า สาม เหตุผลที่เหลือ performance ราคาความทนทานสำหรับเหตุผลที่จะซื้อโช้ค KONI นะครับทำไมถึงบอกว่าคุ้มค่า เพราะว่าโช้ค KONI เป็นโช้คที่ทนทานนะครับซ่อมได้ประวัติศาสตร์ยาวนาน ความนุ่มหนึบของเขาเนี่ยเป็นโช้คตัวหนึ่งที่ดีมากๆในตลาดนะครับโช้ค KONI แต่แน่นอนที่ A บอกว่ามันคุ้มค่า คุณต้องหาราคากับ performance ที่เขาจะให้คุณ คุณต้องหาราคากับการที่เขาซ่อมได้โช้ค KONI เนี่ยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โช้คเขาสามารถซ่อมได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันได้เขาเป็นโช้คที่ค่อนข้างคุ้มค่าทนทาน ตัวที่ KONI ซ่อมไม่ได้จะมีตัวที่เป็น High Pressure หรือเป็น mono นะครับตัวเนี้ยเขาจะไม่ให้คุณเปิดโช้คมาซ่อม
Okay.
เพราะว่าเขาอัดแก๊สแรงดันสูงเข้าไปข้างในโช้คที่ซ่อมไม่ได้แบรนด์ดังของโลกโดยปกติซ่อมไม่ได้ เพราะว่าโช้คที่เขาอัดไปเนี่ยเขาไม่ได้อัดลมนะครับเขาอัดแก๊สเข้าไปในแรงดันที่สูงมากๆมันไม่เหมือน monotube ที่เราเห็นกันปัจจุบันที่เราเอาลมอัดเข้าไปแบรนด์ดังเขาอัดแก๊สใส่เข้าไปแรงดันสูง
Okay.
performance ดีซึ่ง KONI เองจะมีทำนะครับในบางตัวในบางเคสกับรถยนต์ที่ใช้ monotube อยู่แล้วแต่โดยปกติครับ
Okay.
KONI จะชอบทำ twin tube เพราะว่า twin tube ให้ความนุ่มนวลและช่วงความนุ่มนวลเราจะเรียกว่า comfort zone กับ performance zone แล้วกัน performance คือแข็งอาจจะถึงคำว่ากระด้างแต่แน่นอนเราต้องการ comfort ด้วยต้องการ performance ด้วยโช้ค KONI เป็นโช้คตัวหนึ่งที่ engineer design ให้มี comfort zone แล้วก็มี performance ในตัวเดียวสำหรับความคุ้มค่าของโช้ค KONI นะครับแล้วทำไมต้องซื้อโช้ค KONI เพราะว่า detail มันเยอะมากเราต้องอธิบายอีกสักคลิปหนึ่งแต่คร่าวๆคือคุ้มค่ากับการซื้อโช้ค KONI ด้วย performance ด้วยราคาด้วยความทนทานอันนี้เป็นเหตุผลหลักๆนะครับที่ทำไมคุณต้องซื้อโช้ค KONI ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปใหม่ๆของเราถ้าใครมีคำถามอยากถามอะไรลองถามเข้ามาได้ถ้า A ตอบไม่ได้ A ก็จะหากูรูมาตอบให้นะครับในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ